วันนี้นะคะพามาดูบรรยากาศ ตอนเย็น ที่บ้านนก มีนกหนึ่งตัวบินวนอยู่ กำลังลังเลเข้าดีไม่เข้าดีนะ รังนี้ หน้ากว้าง 5 เมตร ยาว 20 เมตรนะคะ บรรยากาศพื้นที่รอบข้าง ตรงนี้เป็นปลูกหญ้าแฝกไว้ เพื่อกันดินทรุดดินสไลด์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขุดสระน้ำ สร้างระบบนิเวศที่ดีด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีสระแล้วก็เพิ่งมาขุดสระ รอบข้างก็เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย ส่วนที่เห็นฝั่งโน้นเขาเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลากับเลี้ยงวัว ตรงโน้นเนาะ ตรงโน้นเป็นเลี้ยงปลากับเลี้ยงวัว ก็จะใช้ ระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะ โอ้ ไม่ใช่2ตัวแล้วนี่ มา2ตัวละ ไม่ใช่1ตัวละ 3ตัวละอะ นี่นะคะ อันนี้นกเพิ่งไปเรียกกันมา อันนี้วันนี้เพิ่ง เทสระบบเมื่อกี้เลย ในพื้นที่นี้ปกติก็ไม่ได้มีนกเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีนกเลย ข้างในยังไม่ได้เสร็จดีนะคะ แต่ว่าเปิดเทสระบบไว้ก่อน สร้างความคุ้นเคยให้นกว่า ตรงนี้มีบ้านนกอยู่ อันนี้วันแรก ส่วนอันนี้หลานนะคะ นั่งตกปลา ตอนเย็น ป.3 อายุ9ขวบค่ะคนนี้ นี่รอบข้างนะคะ เป็นท้องทุ่งนาหมดเลย ก็จะไม่ค่อยมีสิ่งรบกวนเท่าไหร่ ต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยมี อนาคตเนี่ยต้นมะม่วงนี่ก็ไม่แน่นะคะเนี่ย จะมีต้นมะม่วงที่ปลูกไว้2ต้น ฝั่งตรงนั้นที่เป็นเสียงดังๆ คือเป็นถนนนะคะ ถนน ตรงนี้ห้องน้ำค่ะไม่มีอะไร อันนี้เป็นเถียงนา ส่วนตรงนี้เป็นบ้านนก รอบข้างจะประมาณนี้นะคะ ได้ปลาหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ท้อหรือยังครับ ถ้าท้อต้องกลับไปกินปลาที่บ้านแล้วแหละ